สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับครับตอนนี้พวกผมก็จะออกไปหา raid บ้านกันนะครับพรุ่งนี้ก็จะชิงเหรียญแล้วนะครับก็คือยังเหลืออยู่หลายบ้านเลยนะที่บ้านเราก็พอมีพวกระเบิดอยู่นะครับก็ทำเป็นลูกบ้องเมชานะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้รถ raid เอา
เอาละ พี่มาคิมเลยพี่
ไปไปไป พอไหมเนี่ยเดี๋ยวรับคนไป
ใช่เอาตะบอลไปด้วย
บอสไปบอสไปออฟ
ตะบอลได้ปืนแล้วใช่ปะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
โอเคครับ
ปิดเลย เปิดเพลงอ่ะเปิดเพลงไว้ก่อนก็ปิดเลย
โอ้โหหมาบินเร็วเอ้ย
นอนเลยเดี๋ยว นอน
หุ่นเร็วกว่าแฮะ
ตี 10
เอ็งหลบเปล่าน้องพี่ลองยิงน้องดู
อยู่ตรงโซฟา
เฮ้ยผมอัพเวลแล้วอะพี่ ตอนอาหารแล้วเวล 14แล้ว
บินเท่าไหร่ละน้องบินเท่าไหร่ละ
บิน70
ของพี่ถ้าอาหารเวล15น่าจะบิน75เอ้ย78ประมาณ78ถ้าเวล15นะ
ปลอบใจดวงนี้
มันอยู่ที่เวลเราด้วยใช่ป่ะน้อง
โอ้ ซุ่มซ่ามจัด
หลังนี้เหรอ
เพราะไฟฟ้าสองอันอะมันปั๊มเอ้ยมันตั้งด้านบนอ่ะสองอันอะ
raid เรา raid ฝั่งหันหน้าไปทาง airport นะ
ใช่พี่ เดี๋ยวมัน on นะ โอ้มันตั้งไม่ได้พี่ออฟทาง airport ตั้งไม่ได้ติดหิน
หันหน้าไปทาง airport เหรอ
ติดหินที่ติด
ต้องไปนั่งฝั่งโน้นปะ
ถ้างั้นก็ raid ตั้งหันจากริมถนนลงไปทางน้ำได้ไหม
หันหน้าไปทาง airport แล้วหรือหันหลังไปทาง airport
หันหน้าไปทาง airport
อ๋อผมนึกว่าไอ้นี่ไง raid ทาง airport
ไม่หันหน้าไปทาง airport
พี่เนว่าผ่าระวัง
เวแล้วลืมมาเตียงมาด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมอบให้มีสามอันอะ
ผมเอาเตียงมาเองครับ
เดี๋ยวพี่มอบให้เองนะน้อง
พี่มีใดปะมีใดปะมีใดปะขอใดหน่อยดิ
แป๊บนึงพี่
ที่มันวิ่งเดี๋ยวมาพี่
มาตั้งเลยเดี๋ยว มันตั้งเดี๋ยวผมตั้งบิวกัน มันเกินว่ะ
มันวางได้แล้วน้อง
ฮัลโหลออฟ
วางได้
ออฟไหวไหมกระโดดใครอ่ะ
ผม
ผม
ผมรถเลทเลยรถเลทถ้าอยู่ด้วยกันตรงนี้เป็นพวกเราหมดเลย
เอายังเตรียม
เปลี่ยนมายังน้อง
ขึ้นมาได้พี่
วาง
ขึ้นมาได้
เอาไม่บอกพี่อะน้อง
ไม่ใช่ผมบอกอยู่พี่
อ่า
มีใดไหมขอได้หน่อย ใช่นอนไทยมา
ผมแปดแล้วพี่เอาเลย
อันยังไม่ดาวน์โหลดอะไรวะพี่
เองต้องโหลดไอ้นี่ก่อน
บ้านผมเนี่ยไอ้เหี้ย
รหัสอะไรนะครับ
เป็นนะพี่ผมเอาระเบิดออกจากแมวอะ
ใส่ลูกแล้วใส่ลูกแล้ว
แป๊บนึงนะ เอาเลยเอาเลย
บนหัวบนหัวสองตัว
ครับบิวเราไว้คนครับ
บนหัวขวาบนหัวขวาบนหัวขวา
บิวแตกยังไงลองเช็คหน่อยหนึ่งสองสาม
ยัง
เนี่ยอีกแผ่นหนึ่งหน้าบิวแล้วพี่
เลยเลยครับอยู่ครับอยู่
ป้อมปืน
แตกยังพี่
ยัง
สายฟ้า
ไฟฟ้า เฮ้ยโอ้โห ไฟฟ้านะเอ้ยอย่าขึ้นมานะ
บิวแตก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 วางวาง
แตกเลย
โอเค
สมมติลองดูแล้ว
วางแล้ววางแล้ววาง
ออฟออฟออฟ ออฟมอบแล้วมอบแล้ว
เหลือป้อมไฟฟ้าไว้นะตะบด
ครับถ้าผมรื้อให้พี่ เอาป้อมพี่มอบวิวให้ผม
แบบมันบักบักบักเดียว
เดี๋ยวผมขอ
ไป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 
ออฟอยู่ข้างในใช่ปะโอเค
ออฟออฟออฟพี่มอบแล้วน้องมอบไปแล้ว
โอเคพี่
รับตี้ผมเลยพี่แล้วมอบให้ผมเดี๋ยวผมรื้อให้ผมมีพร
ผมถอดรหัสก่อน
พี่ ใครมีพร เดี๋ยวป้อมไฟฟ้าตกมาแล้วครับ
นี่เราไม่ตกติดเนาะ มอบแล้วมอบแล้วมอบแล้ว
โอเค
เฮ้ยพี่ใครไม่รู้หมดใครไม่เอ็นหาเอาบอด
เสียดาย ยังไม่เคยทีเลย
เสียบนี่ไงครับ
ถ้าหาขึ้นเลยเลยพี่
แบบกระสุนป้อมก่อนเสียดายทุกอย่างเลย
เสียดายทุกอย่าง เองก็ลากป้อมลงมาน้อง
หน้าผมตัวนึง พี่ลากวิวมาหน่อยพี่
มันลากไม่ได้มันติดอ่ะ
พี่วิวต้องไปฟังวิวรถเบรกทิ้งดิ
เราลากแล้วลากแล้วลากแล้ว
พี่รอยิงนะเดี๋ยวมันก็ตกมา รอยิงครับ รอยิงตามหลังผมเลย
อย่าลืมวิวนะอย่าลืมวิวนะ
ตรงนั้นบิลเลอร์ตรงนั้นบิลเลอร์
รู้มันคานอยู่มันคานอยู่
เก็บกำที่ดีเนี่ยกำเป็นลังเลยเนี่ย
โอ้โหคุ้มไหมเนี่ย
มีถาดนี่เนี่ยเก็บกำ
พี่ยังมาเก็บไอ้นี่นะหมดแล้ว เดี๋ยวกำตรงนั้น
กำอยู่เนี่ย
แป๊บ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 
ได้หายมา500
แป๊บนึงนะ
ท้ายผมได้มา800
นี่กล่องผมมีกล่อง
พี่อยากเก็บไปมากนะกลัวมังกรน้ำเปล่าอ่ะ มันพร้อมได้ที่
มีกล่องไหมพี่
มีครับมีครับกล่องเยอะเลย
กำยังไม่เผาอีก40,000อะในเตามันอะ เก็บไปตรงเตาอะพี่โคตรเยอะ
ไม่ ทำเอง900เลย ไม่ต้องมาโอเคแล้วคุณตามให้หน่อยประหยัดหน่อย เออ
คุ้มอยู่หลังนี้เสียไปเท่าไหร่อะพี่
200เองไม่ถึงหมดไม่หมดอะ น่าจะ200นะตอนที่พี่ใส่ไปอะ
มีตัวมา ตัวมามีตัวมา
ไม่เคยทำกล้องเพิ่มเลย
ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวหาแบบ ไหนวะตรงเตาอะ เตามาที่ไหนใครเก็บไปยังเตาสาม
ที่ผมกดแล้วกด3 3 3เสร็จแล้ว
ไปหมดแล้วมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เก็บของมาเก็บของมา
ถ้าเอา เนี่ยมีแต่ปืนหนักไหม สองบอกสามบอกสี่บอก
พี่ ได้พี่กลับไปครับชุดได้บ้านจน
โอเคนะ
ได้พี่ผมฟาร์มห้องผมไม่เสร็จได้เลย
โอเคครับ ก็ได้ของมาพอสมควรนะ หลังนี้ก็ยังไม่เป็นไทเทนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นไทเทแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวได้ป้อมไฟฟ้า2ป้อมเลย ก็เดี๋ยวอาจจะต้องยกกลับบ้านนะครับ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลด้วย แล้วก็พวกผมฟาร์มไงก็ไม่ได้นะ ไปครับ ก็เดี๋ยวขนของกลับบ้าน ก็ยังพอมีลูกบ้องอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะไปหาเล่นอีกหลังเลยนะ ก็อาจจะต้องกลับไปทำระเบิดเพิ่มนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขนของก่อนแล้วก็ยกป้อมไฟฟ้ากลับบ้านนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะไป raid อีกหลังหนึ่งนะ หลังนี้ก็เหมือนว่าน้องบอกว่าน่าจะรวยนะครับ เหมือนว่าเขาไล่ raid บ้านหลังอื่นๆอยู่นะ ดูเหมือนว่าบ้านเขาจะเป็นบ้านใต้ดินด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะพอหรือเปล่านะ
แหละเอาเรื่องกันบ้าง เป็นไง
พี่มีสามเตียง
ผมมีห้าเตียง
ตอนแรกพี่เอามาห้าเตียงพี่เอาเก็บไปกี้เนี้ยเอาของเข้ามาเนี่ยเอาเซตมาเนี่ย
ผมพามาใหม่
โอเค
กลัวเกิดไม่ทันพี่ตอนมากลัวเกิดไม่ ไม่อยากกลัวโดน ใครนี่สองตัว
ล็อกหัวดีนะน้องตัวนั้นอะ
ล็อกหัวเลยพี่กลัวล็อกหัวเขาเองพี่ผมไม่มี
จำกันไว้เด็ด
เฮ้ยไม่ใช่
ขี่หุ่นขึ้นมาโคบด้านบนเลยก็ได้นะ
ทิวทิวเตียงเองเต็มมาน้อง เนี่ยเตียงทิว เตียงเองเต็มหมดทุกคนเลย
พี่แป๊บนึงนะให้เขาปล่อยตัวครับพี่เตรียมให้เลย
เหมือนกันเหมือนกัน พี่เนมมอบมา
ไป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  มอบแล้วมอบแล้ว มีกล่องอะไรบ้างไหมเนี่ย ออฟมีเซตยัง
ผมยังไม่มีครับ
มาเก็บเซตก่อน มีแม่บ้องปะ
เอามีครับมีครับ
โอเคโอเค
เอาขอยาหน่อยได้ไหม
เอาได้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  <laughs> ยามาแค่สามอัน
โอเค
รับเลยไหมพี่
เดี๋ยวรอรถเลดวางครับแล้วก็ มีไดว่าเดี๋ยวไดเข้าไปแปะตรงประตูให้
วางนี้เลยนะ
เออพอแล้ว
วางนี้เลย
เออนั่นแหละตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถอยมาอีกตรงเนี้ย
ระเบิดมีที่ใคร
ไม่มีใดแต่มีใจได้ป่ะอ๋อ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
ยิงเลยยิงเลย
ยิงยิง ยิงให้โดนประตู
สี่95
มันโดนมันแตก
พี่ใส่ลูกรถเลทแล้วนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยขึ้น เดี๋ยวเปิด คนหนึ่ง
ได้ได้ได้
ฐานไฮ
อยู่ซ้าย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 
เดี๋ยวเขาระเบิดอยู่ผม
มันลั่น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 
โอ๊คฟังรถเลทด้วยนะคนหนึ่งอะ
มา
ที่หลุดอะ
กับผมหน่อยกับผมหน่อยฐานไฮเลยว่ะพี่เอาไงดีวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปถึงเดี๋ยวค่อยยิงกด
พอไหม โอ้โหไทยที พี่เลดเลยได้ว่ามันเป็นไทยทีเรา เดี๋ยวผมเอาครับเดี๋ยวผมเอา
ออกเลยก็ได้เดี๋ยวผมเดิน
โล่งแล้วนะพี่โล่งแล้ว ไม่น่าพอว่ะผมว่ามันฐานไฮอยู่ ลองดู
ป้อมยิงว่ะ ป้อมยิงรถเลด
ป้อมไหนยิงป้อมไหน
ป้อมบนป้อมบนป้อมหน้าเลย ป้อมหน้ายิงรถเลด
ไม่เป็นไรไม่เข้าไม่เข้า
โอเคโอเค
รถเลทขึ้นได้เลย รถมันขึ้นได้
เนี่ยหมดเหลือครึ่งแรก
ขอเพิ่งกดนะเดี๋ยวค่อยเติม
โอเคครับ
เนี่ยรอเติมรอเติม
โอเคโอเค
เติมแล้วนะครับ
เติมแล้ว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 ครับเติมแล้ว
จะแตกแล้วจะแตกแล้วใครเติมหน้า
ได้ปะผมเติมแล้วนะ
คอยอยู่ผมมีC4อีก40ไปอีกเท่าไหร่นะ2 4 6 6 4เดี๋ยวยิงบ้องเหรียญช่วย
ฮัลโหลข้างบนบนหัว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 ตัวนึงบนหัว
รอเหลือเนี่ยตัวเลย
บนหัวบนหัวมันจะร่อนไหน
มายิงบ้องมายิงบ้องมา
เดี๋ยว
โอ้ยิงสองลูกแล้ว
เล่นต่อเลยเล่นต่อเลย
เอาต่อ เอาหุ่นขึ้นสโลว์แบบนี้ได้ปะ
ไม่ได้เพราะมันไม่ได้ไม่ได้ ก็มันจะแบบ
เอา
มีที่เบรกไหม
มีครับมีครับหมดแล้วใช่ปะแบบ
มันยัง
เดี๋ยวผมว่าสี่สโลว์รอแปด
มี เหลือ200
ผนัง รอแปดผนังครึ่ง
หมดครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ฐานเหลือเท่าไหร่
เหลือ
ใส่แล้ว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 หมดแล้ว200หมดแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ใส่แล้วนะใส่แล้วนะ
ทีเดียวพี่ กดทีเดียวแตกเลย พี่กดเซตเดียว เซตเดียวแตกเลย อีกนิดนึงอ่ะนี่ แตกแล้วแตกแล้วพอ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  พอพอพอ
ยิงเลยครับยิงเลยยิงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทิวทิวทิวโทษ เอาใหม่เอาใหม่ยิงยิงเลยก็ได้ครับยิงเลยก็ได้
เลยยิงเลย เอาให้มันแตก
แตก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  โอเคโอเคโอเค ครับผม
ได้มาขอแบบครบ
แตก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 มีป้อมปืนว่ะ
พอแล้ว พอเดี๋ยวเด็ก ใส่กล่อง
ตอนนี้มันไป
มันอุดมันอุดมันอุดหลบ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  ป้อมในป้อมในอีกอันหนึ่ง
ไปไม่โดนไปไม่โดน
พี่บดเก็บเลย ผมเมฆ
เลทบิวแล้วบอก
ผมแปะไปอยู่ผมแปะไปอยู่ โอเคแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เลทบิวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วางเลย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 วาง แป๊บนึงแป๊บนึงพี่บดแข็งใจไว้ผมขอปั๊มยา
ไม่ต้องพิสูจน์ตรงนี้ก่อนดิ
วางได้ป่ะวางได้ป่ะ
800
ป้ามันเกิน800
ต้องวางตู้
ต้องให้คนไม่เคยทำอะไร ผมไม่เคยทำบ้านไม่เคยทำอะไรเลย
แป๊บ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 พี่น่าจะวางได้อยู่ขอไม้ก่อน
เลิกแล้ว
บิวโลกมัน เก็บบิวก่อนนะเดี๋ยวพี่
ไม่ได้
โอ้ยขึ้นไม่ได้อีก
รอสปริงเพียบเลยพี่บอล
ไม่ไม่ไม่วางบิว
ฟังฟังวิวหน่อยฟังวิวหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้วาง
เอะวางได้ปะน้อง
ผมไม่มี
ไม่เนี่ยตั้งสายตั้งสายตั้งสาย
ไม้ไม่มี โอ้ยเดี๋ยว
ออกพี่น้อง
ได้ปะได้ปะ
ไม่ได้
อ่า
เดินแล้วเดินแล้ว
บิวรถเนตเลยบิวรถเนตเลยบิวรถเนตเลยบิวรถเนต
หรือก่อนหรือก่อน
ออกไม่ได้ผมออกไม่ได้นะเดี๋ยวผมไปอันนี้ให้ ได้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 โอเค
เดี๋ยวพี่บอล ฮัลโหลออฟหรือจากนอกเลยออฟ ตั้งวิวหรือจากข้างนอกมาเลย วางไม่ได้แล้ว800แล้วออกไปวางพี่น้อง
ไป
เราได้วางปะเราได้วางปะ
วาง วาง แล้วมันวางได้
ใครอยู่ข้างนอกมึงอ่ะ
ผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่แป๊บนึง
ดูดูข้างนอกดูข้างนอกมันติดวิวไหนวะ
แล้วเล่นของเลยครับพี่
เดี๋ยวผมยิงป๊อปให้
น้ำเป็นอะไรไม่ใช่น้ำเป็นอะไร
มาบินอันนี้พี่เองนี่พี่เอง วางบิวไม่ได้ตรงนี้
นี่พี่ต้องวาง
ของ
ไปทำใครไปทำ
นี่เลย
ป๊อป
แล้วอย่างน้อยเราก็ฟังของมันเลย เฮ้ยผม
โลโลพี่
ไม่มีปืนเล่นเลย
นี่มาเอาที่พี่น้องมาเอาที่พี่
ใครของใครของไม่เต็มมาหาผมได้ป่ะถ้าแล้วก็ ด้านใน
ได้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 
ว่า
ครับครับครับ ไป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 
โยโย่ฟังก่อน
พี่ขอระเบิดหน่อย
มาเอามา
อุ้ยอยู่ตรงนี้เต็มเลย
<laughs> แต่พี่แพ้ ให้ผมเรียนฝั่งไหน
ไม่ ดินปืนตรงนี้ตึมเลย
บอกเลยเว้ยที่ของอะไรไว้อ่ะ
พี่โบ๊ท
ลงล่าง ลงล่างลงล่างไปเก็บ สปีด อะไรเยอะ กล่อง ทำกล่องก่อนได้ไหมพี่ พี่แพ้ทำกล่องเลยปะ
ทำกล่องไม้อยู่
ฮัลโหลอ้อหน่อยดิอ้อหน่อยอ้อหน่อย
ผมขาวได้แถวเลย
ขอหินหน่อย มีหินปะมีหินปะ
ใครมีได้ขอได้
มาเอามาเอามาผมทิ้งนะผมทิ้งนะ
มีหินไหมออแคมป์หิน
มีไหม
ไม่มีหินเลยเดี๋ยวผมไปดูครับแบบ
ไปทิ้งเดี๋ยวผมเอาออกแมวก่อน ไป ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้วผม
เฮ้ยพี่ผมพูดมาพี่ผมออกไม่ได้ ออกไม่ได้ พี่เบม
อือฮึแป๊บนึงแป๊บนึงนึงรอก่อนรอก่อน
ลองวางกองไป เอาเลยเลย
ระเบิดไม่พอ
ผมมีลูกบ้องเลย มีผงขาวอยู่นะที่เขียง
น้องขึ้นมาน้องขึ้นมามีหินปะมีหินปะ
ด้านล่างเลย
โอเคโอเค
ไปเผาไปปล่อยตัวไปแล้วก็เก็บไป พี่ซื้อมันเป็น
พี่มันอยู่ตรงไหนวะ
มันวางได้ไง
มีเท้ามานะ
ผมขึ้นบนบอลลูนกดมาให้ ตาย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  บอลลูนมันปิดหมดแล้วพี่ป้อมปืนมันปิดหมดแล้วนะ พี่ขึ้นบนได้นะป้อมปืนปิดหมดแล้ว
เฮ้ย ขอหลักปะเนี่ย มาชูมานี่ก่อนตรงนี้ก่อน ตรงจุดเอ็ดตรงนี้
โอเคครับ ตอนนี้น้องๆก็รื้อบ้านหมดแล้วนะ คือตอนแรกก็เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่า raid แล้วมันไม่สามารถวางบิวได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้บิวแล้ว แล้วก็รื้อบ้านทิ้งแล้ว ตอนนี้ก็เหลือขนของกลับบ้านนะครับ พรุ่งนี้ก็ชิงเหรียญแล้ว ก็ได้ของมาพอสมควรนะครับ แล้วก็ได้ component อะไรมาค่อนข้างจะเยอะเลย ก็น่าจะได้หุ่นอยู่หลายตัวเลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเหลือขนของกลับบ้านนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม